Assalamu alaikum, wa alaikum salam. May peace be upon you, upon you be peace. Oh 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 oh.
ก็ผมชื่อมุฮัมมัดอามีนมะตังเป็นอิหมัมที่มัสยิดนูริบาดานี้คนที่สามนะไม่ใช่คนแรก
ครับผมชื่อนายอับดุลฮากิมมะตังครับอายุยี่สิบสามปีครับ
ครับผมนายอารัตกุมารครับอายุสิบเจ็ดปีครับ
คือทีแรกอ่ะพี่ชายเนี่ยเขามาก่อนผมก็ตามมาทีหลังนั่นแหละคนที่เนี่ยจะเป็นเหมือนชาวมุฮัยดีนะอพยพมาจากที่อื่นจากคลองสิบสี่บ้างจากสมุทรปราการและอย่างพี่น้องบ่อไร่คือบ่อไร่เขาไม่มีมัสยิดเขาก็มาที่นี่มันก็มารวมกันมัสยิดเนี่ยที่แรกเดิมที่เดียวมันเป็นไม้เป็นบาแลเล็กๆก็มาเริ่มสร้างหลังนี้ขึ้นที่จริงมาอยู่นี่ตั้งแต่พศยี่สิบเริ่มจะตั้งมัสยิดหลังนี้ขึ้นก็ประมาณพศ สามสิบได้ประมาณนั้นแหละน่าจะจำไม่ผิดนะครับก็มาอยู่ก็มีอิหม่ามคนแรกคืออิหม่ามยูซุฟปุนซับเขาเป็นอิหมัมและต่อมาเขาเสียชีวิตก็อิหมัมอีซาอิสมาแอนมาเป็นอิหมัมต่อเขาก็เสียชีวิตแล้วก็ผมเป็นคนที่สามมีสุบรุษร้อยคนประมาณร้อยคนตอนนี้ก็ส่วนมากก็มีอาชีพทำสวนบ้างกรีดยางทำสวนผลไม้กรีดยางมีสวนปาล์มอะไรเงี้ย
ตอนที่ผมเป็นเด็กอยู่ที่นี่นะครับก็จะมีครูชื่อครูอาริฟีนอิสมาแอนเป็นคนสอนผมนะครับตั้งแต่อาลีฟจนจบจนอ่านก็อ่านคล่องนะครับอยู่ด้วยกันตลอดเขาก็เล่นไล่จับเล่นอะไรกันแต่ก่อนมันยังไม่มีโทรศัพท์ยังไม่มีสื่อเข้ามาถึงนะครับก็เล่นอยู่ด้วยกันรักใคร่กันการเล่นไทยทั่วไปเนี่ยนะครับมีเล่นเช่นเล่นไล่จับเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับวิ่งเล่นกันตอนเรียนประถมเรียนที่โรงเรียนประเดาทางนี้ครับกันจะเป็นโรงเรียนประถมมีแค่อนุบาลถึงป หกครับแล้วก็จบจากตรงนี้ไปก็ไปเรียนต่อที่นี่โรงเรียนวัดค้อครับก็จะมีตั้งแต่อนุบาลถึงม สามครับก็มีประมาณสามสิบคนได้ครับโรงเรียนอาฟิศเป็นโรงเรียนที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยครับตอนนั้นที่ผมไปตอนนั้นเป็นอาจารย์ชาฟีอีครับมหมัดผมไปเรียนที่คลองยี่สิบเอ็ดนี้เป็นโรงเรียนปเนาะครับนักเรียนก็จะเยอะมากเลยประมาณ สองถึงสามร้อย คนครับเป็น แยกห้องครับผู้หญิงห้องหนึ่งผู้ชายห้องหนึ่ง
ผมจบการศึกษาคือไปเรียนที่โรงเรียนอิสลามอนุเคราะห์กระทุ่มรายอ่ะบ้านกระทุ่มแค่ป สี่
สามัญเรียนจบที่ม สาม ที่โรงเรียนวัดค้อใกล้ๆตรงนี้ครับศาสนาจบจากม สาม ผมก็ได้ไปเรียนอาฟิศต่อจากเรียนคลองหนึ่งประมาณหนึ่งปีครึ่งได้ครับแล้วก็ดูท่าแล้วว่าการเรียนอาฟิศเนี่ยมันมันจะไปไม่ผ่านแล้วก็เลยย้ายไปเรียนอาเหล็มที่มัสลาฮะตุดดีนคลองยี่สิบเอ็ดครับ ที่แรกก่อนไปก็ยังไม่ได้สนใจเรื่องศาสนามากมาย แต่พอไปปุ๊บเราได้รู้เรื่องราวศาสนาที่มันลึกซึ้งกว่าเดิมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วเราได้รู้แบบลึกนะครับลึกเข้าไปว่าศาสนามันไม่ใช่ผิวๆมันมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นนะครับ แล้วก็ได้รู้จักการเข้าสังคมรู้จักการเข้าเพื่อนที่มากมาย รู้จักว่าแต่ละพื้นที่แต่ละมุเกมเนี่ยเขามีการใช้ชีวิตกันแบบไหน ส่วนมากก็จะเป็นเด็กคลองใกล้ๆกับละแวกละแวกมัสลาฮะเนี่ยครับเขาก็จะมาการตอฮารอครับเรื่องความสะอาดเลยครับขั้นแรก จากที่ยังไม่รู้การชะล้างล้างแบบไหนอะไรแบบไหนเงี้ยเราได้รู้ว่าวิธีขั้นตอนการล้าง การทำความสะอาด ร่างกายของเราแล้วก็ไอสิ่งที่เราจะเอาเข้าไปกินในปากของเราครับ ที่ความรู้ที่เรายังไม่เคยรู้เลยครับที่เราไปได้จากที่โรงเรียนของยี่สิบเอ็ดมาก็เยอะเหมือนกันนะครับที่เราไม่รู้มาก่อน เราก็ รู้สิ่งที่เราไม่รู้เราก็ได้รู้ครับครับผมแต่ว่ายังไม่หมดทุกอย่างนะครับ รู้มาเสี้ยวนิดเดียวเอง
คือมันมันก็จะว่าลำบากในสมัยนั้นมันก็ถือว่าไม่ลำบากอะไรหรอกเพราะว่ามันมีเรือวิ่งจากบ้านมาก็มาลงหนองจอกบางครั้งเราเดินเดินจากหนองจอกมากระทุ่มรายมันมันก็สมัยนั้นถือว่าไม่ไกลแต่เดี๋ยวนี้มันไกลสมัยนั้นถือว่าใกล้ก็มาอยู่ร่วมกันปะเนาะหนึ่งก็จะมีเพื่อนๆสี่ห้าคนอยู่ร่วมเป็นปะเนาะหนึ่งหลังหนึ่งมันก็คือการเรียนมันถือว่ามันก็สนุกดีแหละเรียนเพราะว่ามีเพื่อนเยอะไงมีเวลาทำอาหารก็ช่วยกันทำบางทีบางครั้งเดือนรอมฎอนเนี่ยเราเรียนหนังสือเนี่ยเราก็ช่วยกันก็มันก็มีความสุขดีแหละจะมีแบบลำแขกมันมีมันมันหลายหลายนั่นกันภาคใต้จะไม่มีมีเจอเด็กในภาคกลางส่วนมากจะเป็นเด็กภาคกลางเพราะฉะนั้นอาจารย์อิสมาแอนวิสุทธิปานีก็เป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่นั่นก็ไปเรียนไปไปอยู่ปะเนาะเป็นปะเนาะสมัยนั้นก็คือมันเดินทางด้วยกันไปเรือมันจะมีเรือวิ่งในคลองแสนแสบจากสิบสี่ก็มาที่ลงมาลงที่หนองจอกบางทีก็เดินจากหนองจอกไปที่โรงเรียนกระทุ่มรายอาจจะมีเพื่อนมาในบ้านจะมีเพื่อนมาแล้วก็ไปอยู่ร่วมกันเป็นปะเนาะดูอาทิตย์หนึ่งก็จะกลับบ้านครั้งหนึ่งนั่นน่ะ
พูดถึงสมัยความยากลำบากก็ไม่ยากแล้วนะครับสมัยนี้มีรถมีอะไรไปถึงการกินการอยู่อะไรของเรามันก็ก็ดี ก็ไม่มีอะไรขัดข้องนะครับเขามีอาหารมาให้เราเราเรียนอย่างเดียวมีหน้าที่เรียนเราก็เรียนอย่างเดียวครับเรื่องการกินอะไรเงี้ยเขามีเวลาให้เราออกไปซื้อของซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะละอาหารการกินข้าวเนี่ยครับ เขาก็จะมีมาเป็นเวลามาให้เราเลย เวลานี้เขาจัดมาให้เวลานี้ก็จัดมาให้แบบเนี้ยเราตื่นเช้ามาตีตีสี่อะไรก็ขึ้นมาละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตะฮัจญุดเสร็จแล้วก็เราก็นั่งอ่านกุรอานกันจนรอละหมาดซุโบฮ์ ละหมาดซุโบฮ์เสร็จแล้วก็อ่านกุรอานต่ออีกเป็นโรงเรียนฮาฟิซนะครับอ่านกุรอานอย่างเดียวอยู่กับกุรอานตลอดมีครับของที่คลองยี่สิบเอ็ดนี่มีระดับชั้นครับเป็นเป็นปีปีปีขึ้นไปครับ จนมีตั้งแต่ปียะดาดีหนึ่งถึงซานาวีซานาวีสามครับมันก็มีหนังสือที่เยอะกว่าเดิมธรรมดาเราเรียนฮาฟิซเราก็จะมีหนังสือกุรอานแค่เล่มเดียวใช่ไหมครับแต่พอเราเราไปเรียนกิตาบเรียนคลิกของยี่สิบเอ็ดเนี่ยหนังสือมันจะเยอะ กว่าเดิมมากเลย หนังสือก็ยากเหมือนกันนะครับ ที่เราเรียนเราต้องเข้าใจหลักวิชานะฮูถึงเราจะแปลตรงนั้นได้ครับ
คือมุสลิมก็ต้องการความรู้ใช่ไหมอยากได้ความรู้อ่ะเราจะมาปฏิบัติตัวของเราเนี่ย ให้เป็นคนที่ดีเนี่ยมันมันก็ต้องต้องรู้ศาสนาใช่ไหม ถ้าไม่รู้ศาสนาเนี่ยมันก็มันก็ปฏิบัติยากมันจะได้ทำไงอ่ะเพราะการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องศึกษา เพราะว่านบีบอกว่าการศึกษาศาสนาเป็นสิ่งจำเป็นของทุกคนจำเป็นถึงนบีถึงได้เน้นถึงบอกว่าให้เราศึกษาตั้งแต่ในเปจนถึงฝังจนถึงหลุมฝังศพเพราะการศึกษาเนี่ยมันไม่มีจะต้องศึกษากันเรื่อยไปไงจนกว่าเราจะตายตายอ่ะจะจะจะถึงหลุมฝังศพนี่แหละมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นทุกคนจะต้องโดยเฉพาะเรื่องศาสนานี่มันยิ่งจำเป็นเลยแหละใช่ไหมเพราะเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยเราเรามาเนี่ยอัลลอฮ์ส่งเรามาเนี่ยมีเป้าหมายอืมใช่ไหมคือเป้าหมายที่ส่งเรามาเนี่ยเพื่ออะไรเราก็ต้องรู้ตรงนี้แต่นี้พอรู้ตรงนี้เราก็เออเราก็ต้องต้องพยายามแหละต้องศึกษาใช่ไหม
เราไม่เรียนศาสนาเราก็จะไม่เข้าใจเกิดเราไม่เรียนนะ เราก็จะเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ถ้าเกิดเราไม่รู้ ไอ้สิ่งที่เราทำไปมันก็ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดเราก็ไม่ได้ผลบุญไอ้ตรงที่เราทำตรงนั้นไปถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ทำไปโดยไม่มีความรู้กับทำโดยมีความรู้มันแตกต่างกัน การเรียนรู้นี่มันสำคัญต่อการใช้ชีวิตของมุสลิมการที่มุสลิมคนหนึ่งคนใดเขากระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปโดยที่เขานั้นมีความรู้กับไม่มีความรู้มันแตกต่างกัน ผลบุญมันแตกต่างกันเช่นการที่เรากินของที่ฮาลาลกับ กินของที่ฮาราม อย่างเราเช่นเราละหมาดเราละหมาดโดยที่เรามีความรู้กับเราละหมาดตามเขา
การศึกษาศาสนาครับมีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิตของเราอย่างมากครับ เพราะว่า ทุกอย่างที่เราทำ ล้วนแล้วแต่มีดูอาทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ศึกษาเราก็จะไม่รู้ดูอาทุกอย่างที่เราทำครับ
ครับมุสลิมเราต้อง ศึกษา วิชาความรู้ทั้งเรื่องราวศาสนาเพื่อเรานั้นจะได้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ตื่นนอนยันเราหลับ ยันเรากลับลงไปนอนใหม่ทุกอย่างมันต้องมีการศึกษาผ่านมาว่าเราตื่นมาแล้วเราต้องมีกิจกรรมมีอะไรทำบ้างเช่นดุอาก่อนนอนดุอาตื่นนอนดุอาก่อนกินข้าวดุอาขณะกินข้าวหลังอิ่มข้าวดุอาดื่มน้ำหลังดื่มน้ำ เช่นอะไรเงี้ยครับดุอาเข้าห้องน้ำดุอาออกห้องน้ำ ซึ่งที่เราจะต้องใช้ครับ
ก็อยากให้เยาวชนในหมู่บ้านแล้วเนี่ยได้รับการศึกษาที่ดีจะได้มาช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านของเราให้ได้มีความรู้การศึกษาเนี่ยเพราะนบีบอกให้ศึกษาตั้งแต่อยู่ในเปจนถึงหลุมฝังศพ
เราอยากให้น้องๆได้เรียนศาสนาจะได้นำไอ้สิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในตัวของเราแล้วก็ต่อไปเราก็จะมีภรรยามีครอบครัวเราจะได้สอนลูกสอนหลานเราได้ครับไม่ใช่ว่าจะเรียนสามัญกันอย่างเดียวเรียนสามัญอย่างเดียวมันไม่มีศาสนาที่จะเข้ามาขัดเกลาจิตใจเขาครับ
ก็ใช้ชีวิตตามหลักศาสนาที่บอกมาแหละครับ ในทุกๆวันเนี่ยครับต้องละหมาดครบห้าเวลาพอเดือนรอมฎอนก็ต้องถือศีลอดคือถ้าเรามีทรัพย์สินพอควรที่ว่าจะออกซะกาตได้แล้วก็ให้ออกซะกาตกับคนที่ยากจนถ้ามีทรัพย์สินเพียงพอก็ไปทำฮัจญ์ครับ
คือเปรียบเทียบยังไงดุนยากับอาคิเราะห์เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนเราเอานิ้วไปจุ่มในทะเลใช่ไหมไอ้ที่ติดมาเนี่ยคือดุนยาแต่อาคิเราะห์นี่คือมาในมหาสมุทรแสดงว่าดุนยานี่ไม่มีค่าเลยถ้ามีค่ามันติดมาแค่นิ้วเนี่ยน้ำที่ติดนิ้วเรามาเนี่ยเนี่ยคือดุนยาอยากจะให้เยาวชนได้คิดว่าเออดุนยานี่เราอยู่กันไม่นานไม่ช้าเราก็ต้องจากไปเพราะว่าเขาบอกดุนยาเปรียบเสมือน มีค่าแต่แค่ปีกยุงแต่นี้ถ้าทุกคนมันรู้ถึงความสำคัญเนี่ยคือเยาวชนเราก็จะมีคุณภาพพูดง่ายๆจะน่าจะมีคุณภาพไม่โดนดุนยามันหลอกค่าของดุนยาเนี่ยเราทุกคนเนี่ยมันมันพยายามขนขวายใช่ไหมเราคิดว่าดุนยาเราจะอยู่กันนานคือดุนยาเนี่ยการทำหมากินก็จำเป็นจะต้องทำใช่ไหมเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่อาคิเราะห์น่ะมันก็ต้องจำเป็นกว่าอย่างนบีให้สลามข้างขวาแล้วนบีบอกไม่รู้จะได้ให้ข้างซ้ายเปล่าเนี่ยถ้าทุกคนรู้ถึงความสำคัญอันนี้ว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยต้องขนขวายใช่ก็ต้องขนขวาย
Assalamu alaikum, salam. Assalamu alaikum, wa alaikum salam. May peace be upon you, upon you be peace. Oh, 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 oh.